เรื่องเล่ายุคแปดศูนย์ ตอนโอ่ง สมัยนั้น ก็จะเล่าไปประมาณปีพศสองพัน เมื่อสี่สิบปีที่แล้วก็พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ สมัยนั้น ผู้คนนะครับก็ยังกินน้ำฝนกันอยู่ ทุกบ้านก็จะมีโอ่งนะครับ มีโอ่งไว้รองน้ำฝนนะครับ ก็จะรองน้ำฝนไว้กินกัน น้ำฝนในตอนนั้นยังไม่มีสารพิษนะครับ กินได้ใสสะอาด สมัยนี้ ตอนนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ น้ำฝนก็กินไม่ได้ มีสารพิษ ในอากาศก็จะมีสารพิษ มีสารพิษ มีควันรถ มีสารพิษจากโรงงานนะครับ สภาพก็ต้องกินไม่ได้ ก็ต้องผ่านเครื่องกรองเครื่องกลั่นก่อนนะครับ สมัยนี้ก็ซื้อน้ำกินกัน เราก็ มา ดูยุคนั้นว่าเป็นยังไง ตอนนั้นก็ลองน้ำฝนกินทุกบ้านนะครับ ก็จะมีโอ่ง ก็จะมีโอ่งเล็กโอ่งใหญ่นะครับ ฝนสมัยนั้น ฝนสมัยนั้นตกบ่อยนะครับ ตก ค่อนข้างนาน บางทีก็ ครึ่งวัน บางทีก็ตกเป็นวันเลย ไม่เหมือนกับฝนสมัยนี้นะครับ ฝนสมัยนี้ก็ ตก แค่แป๊บเดียวแล้วก็หยุด ตอนสมัยนั้นฝนตก เวลาฝนตกก็เด็กก็จะชอบเล่นน้ำฝนนะครับ แต่สมัยนี้เด็กไม่เล่นน้ำฝนกันแล้ว สมัยนั้นก็พอฝนตกก็จะวิ่งเล่นกัน วิ่งเล่นน้ำฝน แล้วก็ สมัยนั้น ก็จับปลากันนะครับ พอฝนตกก็จะ จับปูจับปลากัน แล้วลูกปูก็จะออกมา จะจับปูใส่กระป๋องมั่ง ใส่ข้องมั่ง ก็มากิน สมัยนั้นก็แค่มีอาหารก็อยู่ได้แล้ว สมัยนั้นยังไม่มีโรงงาน ยังไม่มี คนแค่ ปลูก ข้าว แล้วก็กินอาหารกัน ตามบ้านแค่นั้นเอง ก็กินขนมก็แทบจะไม่มีเลย ก็ การดำรงชีวิตก็ เรียบง่ายครับ ไม่ต้องดิ้นรนเหมือนสมัยนี้ ก็หากับข้าวบ้านๆกิน แทบจะไม่ได้กินขนม นานๆได้กินขนมทีก็จะพวกมีงานวัดนะครับ มีงานวัดงานบุญนะถึงจะทำขนมกินกัน ปกติก็จะกิน พืชผักที่ปลูกกันเองนะครับ อย่างกล้วยขนุน ม่วงมะยมนะครับแล้วก็พวก ไอ้ผลไม้ป่าครับเงาะป่ามะเฟือง มะพร้าว ต้นตะขบมั่ง ฝรั่งสมัยก่อนฝรั่งก็เป็นฝรั่งขี้นก ก็อยู่ได้นะครับ สมัยนั้นที่อยู่ได้เพราะมันรายจ่ายมันไม่มีเหมือนสมัยเนี้ย สมัยนี้มีโทรศัพท์ก็ เปลืองต้องมีค่าโทรศัพท์ค่าอะไรต่อค่าอะไรสมัยนั้น ไอ้คนรับจ้างไปวันหนึ่งก็ แค่ ช่วงนั้นจะอยู่ที่วันไม่ถึงสิบบาทครับค่าจ้าง ก็ส่วนมากได้ค่าจ้างมาก็จะแทบไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าของกินมันเราไม่ได้ซื้อกินนะครับ นี่ ตัวกระจับสมัยนั้นหนองน้ำจะเยอะแล้วก็ ถนนยังไม่เยอะเหมือนสมัยนี้ พอฝนตกขึ้นมา ปลาปลามันจะขึ้นน้ำฝน น้ำฝนก็จะขึ้นมาบน ถนนถนนที่ไม่ใช่เป็นถนนลาดยางเหมือนสมัยนี้เป็น ลูกรังทางเกวียนอย่างเงี้ยก็ปลามันจะขึ้นมาก็ ไปจับกินกันนะครับสมัยนั้น